สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่นี่มาตามนัดนี่มา หาหมอ หาหมอ สิทธิ์แม่นี่มันอยู่อนามัยไหมพี่น้อง อนามัยของบางบอนเขตบางบอนตะกี้น่ะอยู่คลินิก อยู่คลินิกเอ่อบางบอนคือกันแต่ว่าตอนนั้นอยู่บางบอน สิบเก้า ตอนนี้ย้ายมาบางบอนร้อยยี่สิบเอ็ดเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่งรู้ตัวนะพี่น้องนะ เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้ว อันนี้โรงพยาบาลอะไร <sighs> ถ้าสิออกไปอีกก็ใช่เลยเด้พี่น้อง ไปหากินยังดีเนาะ กินอะไรดี กินข้าวอยู่บ่มันก็บ่อยากเนาะ มันก็บ่ทันได้สวยนะพี่น้องเร็วเร็วเร็ว เก้าโมงแล้วแล้ว แล้วนั่งอยู่นั่ง อืมตอนที่เรามาตอนนั้นยังไม่มีเซเว่นนะเนี่ย ตอนนี้มีเซเว่นเฉยเลย โอ้ยดีจัง บรรยากาศนะพี่น้อง ทั้งเส้นนี้มันสิไปเอกชัยเด้พี่น้อง ไปเอกชัยไปเอกชัยพนาไปมหาชัย เส้นนี้ แม่นี่นะขึ้น ขึ้นสองแถวมาก็ได้พี่น้อง สองแถว โอ้ยมีน่ากิน อยู่ใกล้ๆวัดบางบอนนะพี่น้องถ้าหูจักวัดบางบอนสิหูจักเลย ของแม่นี่อั่น ศูนย์อนามัยแม่นี่มันสิอยู่หลังวัดบางบอน อยู่อะไรรู้ไหมเอกชัยร้อยยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ แต่เขาก็ดีดี หมอก็ได้ มีสุอย่างเลยนี่ตรวจเช็คทุกอย่างเขาก็บอกอันอะไรมีอะไรฟรีตรวจเช็ค <coughs> อยู่นี่นะพี่น้อง อันนี้ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งว่ามื้อนี้ดีสุอย่างพี่น้อง ลดเบิดทุกอย่างควบคุมอาหารได้ดีมาก บ่ควบคุมยังไงเนาะพี่น้องเดี๋ยวตายนี่จากนะลูกเต้าแห้งก็ เป็นฟังเป็นฝาอยู่เนาะพี่น้องให้เบิ่งความสำเร็จของเขาก่อนแม่เนาะเขาก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย ทำงานก็ทำอยู่ทำทุกคนแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่นี่ก็เป็นคนที่ต้องดูแลตัวเองด้วย ไปทำย่างมาทำถึงมีสะพานลอยข้ามฝั่งไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่นี่นำแม่เด้อจ้าเด้อมื้อนี้มารายงานตัวเด้พี่น้อง <laughs> เอาคลิปอันงานแต่งลูกชายมาให้พี่น้องเบิ่งมันก็เบิดแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> แม่นี่ถ่ายไปหลายค่ะพี่น้องแต่มันตัดไหมพี่น้องงงบ่ มันตัดแล้วมันก็หายไปเฉยเลย ตื่นแต่ตีห้ามื้อเช้านี้ ดูแลเจ้าของอ่ะพี่น้อง คนเฮาสิเป็นแบบว่าที่จะต้องมาหาหมอเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งมันต้องควบคุมการกินเด้พี่น้อง การกินเฮาน่ะถ้าเฮาตามใจเจ้าของอะติโอ้ย อยู่บ่ได้ดอกพี่น้อง จั่งใดก็ ไปก่อนเวลาแน่นอนฉะนั้นการกินคือสิ่งสำคัญ อย่าไปห่วงพี่น้องเรื่องกินกินได้นิดๆหน่อยๆ เฮ็ดให้มันเคยชิน สิ่งใดที่เขาห้ามสิ่งใดที่เขาหมอเขาบอกว่าอย่ากินเด้อจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าเฮาเฮ็ดได้นะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดได้อะมันมันมันก็จะจะอยู่ได้โดน คนบางคนน่ะเป็นเบาหวานแม่นบ่เขาเจ้าห้ามกินกาแฟ กินกระทิงแดงพี่น้องเขาให้กินได้แต่ต้องกินกาแฟดำอย่างเดียว แม่นี่ก็กินกาแฟดำทุกมื้อนี่ มันจะได้บ่เกิดขึ้น กิน กินจั่งซี้การควบคุมอาหารพี่น้องกินกินได้นิดหน่อยบ่แม่นว่ากินเวลาเดียวให้อิ่มเลยเดะพี่น้องบ่ได้เดะ กินได้คุณกินได้สามเวลาคุณกินได้ สำคัญที่สุดเลยก่อนนอน ก่อนนอนพี่น้อง คือสิ่งสำคัญก่อนนอน ห้ามเด็ดขาดเลย ถ้าคุณเฮ็ดได้น่ะมันจะลดทันทีของแม่นี่น่ะลด ปกติเลยพี่น้องเพราะว่าแม่นี่เป็นคนควบคุมอาหารหนักเลย แม่นี่สิสังเกตเบิ่งว่าแม่นี่กินแบบใดมันลดกินแบบใดมันขึ้นแม่นี่สิสังเกตเจ้าของ ลดทุกอย่างความดงความดันลดเบิด น้ำหนักก็ลดลงมาปกติ คือเฮ็ดได้อะพี่น้อง บางคนมาจั่งซี้น่ะ แค่ช่วงเวลาแค่หมอนะพี่น้อง ถ้าหมอแปดโมงนี่พี่น้องรอบ่ได้ไปซื้อน้ำไปซื้อกาแฟเย็นมากินเฉยโอ้ยคนเรามันบ่ห้ามปากเจ้าของขนาดนั้นเลยเหรอ มันห้ามบ่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยเนาะพี่น้องว่าบ่ จริงมันต้องห้ามได้เด้พี่น้องมันต้องเฮ็ดได้ สุขภาพสิ่งสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ต้องดูแลให้ดี ต้องเบิ่งคักๆข้าม ข้ามทางมาข้ามถนนขึ้นสะพานนะพี่น้อง มันบ่กินอยู่เด้อพี่น้องมันกินหลายหลายอยู่พุ่นมื้อเช้ารถรถเมล์แม่แม่นี่นั่งปอมามันก็เลยไปแม่นี่สูนแฮงมาสั่น แต่คันสองแถวนี่ มากดกิ่งได้เนาะพี่น้อง บ่ตั้งแต่เบิ่งกันหยอกกันบ่รู้จักเบิ่ง เงินค่ารถเพิ่นพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องเนาะแม่นี่มาบอกสู่ฟังวันนี้มาหาหมอดูแลสุขภาพหมอนัดพี่น้อง หมอนัดเดี๋ยวนี้แต่สมัยตอนแรกๆที่แม่นี่รักษาแม่นี่จะอยู่คลินิกพี่น้อง คลินิกก็มันให้แค่เดือนเดียว เดือนเดียวต้องไปไปทุกเดือน วันนี้สิทธิ์แม่นี่ก็แปลกคือกัน ย้ายมาอยู่อนามัยแม่พี่น้อง ได้รักษาโรงพยาบาลไปหม่องเก่าพี่น้อง สมเด็จพระปิ่นเกล้าทหารเรือพี่น้อง ไปหม่องเก่า ได้เลยบ่ต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลพี่น้องแม่นี่ก็ไปหม่องเก่าเพราะว่าจะต้องบ่ต้องไปเช็คประวัติเนาะพี่น้องเนาะเพราะประวัติเฮาอยู่หั่นมีอยู่แล้วบัตรเบิดเฮาก็มีจังซี่นะพี่น้อง ก็จำ แต่ถ้ามันบ่มีอิหยังบ่มี ว่าได้นอนโรงบอกโรงพยาบาลมีหยังสิก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องเขาก็บ่ส่งตัวนอกจากว่าเขาเบิ่งเฮาแล้ว เฮาควบคุมบ่ได้เลยหรือว่าเฮามีอิหยังเป็นสมมุติว่าเป็นไข้เป็นอะไรจังซี่บ่เป็นหยังอยู่นี่ แต่คันหนักที่ว่าหม้องนี้ที่ว่าเขาบ่สามารถ รักษาได้เขาก็จะส่งเฮาไปพี่น้อง ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลตัวเองให้มันดีที่สุดพี่น้องเพื่อจะได้ บ่ต้องได้ไปส่งไปหม้องหั้นหม้องนี้เนาะพี่น้องอันใดที่มันบ่โอเคเราก็ ดูแลเจ้าของกินยา ควบคุมอาหาร ไปกินกินน่ะสำคัญพี่น้องทุกอย่างเลยกินนี่สำคัญบ่ว่าสิเป็นโรคหยัง เรื่องกินนี่สำคัญเลยถ้าเราเฮ็ดได้ดูแลได้ บางคนก็บอกว่าโอ๊ยกูอดบ่ได้ดอก กูเฮ็ดงานเมื่อยก็ดอกแม่นี่ก็เฮ็ดคือกัน เลิกดึกเลิกดื่นคือกันบางมื้อเที่ยงคืนตีหนึ่งก็มี แต่ก็เฮ็ดบ่เป็นหยังพี่น้อง บ่ได้มีซุมื้อแม่นบ่นานๆครั้งจั่งซี้นะพี่น้องนะคลิปนี้บรรยากาศ ย่าง ย่างออกจากอนามัยเพื่อกลับบ้านพี่น้องแล้วแล้วแม่พี่น้องอันนี้มาฮอดอยู่นี่ไปคลินิกซะแท้คนหลายหลายพี่น้องบัดหามาอนามัยคนนิดเดียวคนมาสวยๆแหมเพิ่นบ่มาเช้าคือโรงพยาบาลทั่วไปดิแม่นี่ได้มา มันแม่นี่ถึงอยู่ไกลแม่นี่ได้ที่ ที่สิบที่สิก็ได้ก่อนหมู่นะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อรถมาแล้วบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า